ค่ะ สวัสดีค่ะ มิ้นท์นะคะ ชนรวีชัยเชิดชูวงศ์ค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท อะ กราวด์เบกเกอร์ ภายใต้แบรนด์ Bruno & Mo ค่ะ ก็จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการที่เราชอบทำขนม แล้วก็อยากเปิดร้านขนมเป็นของตัวเองค่ะ เราก็เลยไปเรียนทำขนม แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตามโรงแรม แล้วก็ร้านอาหารมิชลิน หลังจากที่แบบเราทำงานมาประมาณ 3-4 ปีเนี่ย เราก็ตั้งใจแล้วว่าจะมาเปิดร้านขนมเป็นของตัวเอง ก็เริ่มสำรวจตลาด เราก็เลยไปทำ research มา แล้วก็ค้นพบขนมตัวหนึ่งที่เรียกว่าครัฟฟิน ซึ่งตัวเนี้ยมันแบบเป็นเหมือนทั้งกึ่งขนมปังแล้วก็ขนมหวาน ซึ่งตอบโจทย์เรามากเลย แล้วก็มันก็กลายเป็นมาเป็นเมนู signature ของเรา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเกิดแบรนด์ Bruno & Mo ขึ้นมาค่ะ ก็หลักๆในแบรนด์นะคะ ก็จะมีเมนูคลาสสิกอย่างครัวซอง แล้วก็เป็นพวกเมนูของคาว เมนูของหวานที่แบบคนรู้จักกันอย่างแฮมชีสหรือว่าแบบอัลมอนด์ครัวซอง แต่ว่าสิ่งที่เป็นเมนู signature ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นครัฟฟินค่ะ ครัฟฟินเนี่ยความจริงแล้วมันเป็นการรวมของขนม2อย่างด้วยกันคือครัวซองกับมัฟฟิน คือการเอาครัวซองไปอบในพิมพ์มัฟฟินแล้วก็ใส่ไส้ต่างๆ ซึ่งจุดกิมมิคของร้านเราเนี่ยก็คือเราจะ inspire มาจากขนมที่คนรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็เอาออกมาเป็นขนมที่เป็นตัวใหม่ขึ้นมา อย่าง signature เนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวข้างหลังตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นคาราเมลคัสตาร์ด หรือบางตัวเนี่ย inspire มาจากชูรอสช็อกโกแลต ก็คือเป็นตัวนี้ ก็คือทานแล้วเหมือนตอนที่ไปอิตาลีแล้วก็กินชูรอสช็อกโกแลตเลย ก็เริ่มต้นเลยจริงๆ เราทำ Bruno & Mo มาประมาณ 1 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ช่องทางการขายหลักๆ เป็นช่องทางออนไลน์ เราเลยมองว่าการทำ brand awareness หรือว่าเล่าเรื่องราวของ Product กับแบรนด์ผ่านทาง Facebook หรือ IG เนี่ยเป็นช่องทางที่ค่อนข้างสำคัญที่ทำให้คนเนี่ยรู้จักแล้วก็จดจำภาพแบรนด์ได้มากขึ้น แล้วก็ตอนนี้เราเพิ่มช่องทางการตลาดค่ะ ก็จะมี Line Official Account ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถ add LINE เข้ามาแล้วก็สั่งออเดอร์ได้ ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงลูกค้าแล้วก็มี customer relationship ได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยตอนนี้เรากำลังทำ pop up store อยู่ ก็จะมีการอัปเดตในเพจของเราเรื่อยๆค่ะ ว่าจะมี pop up ที่ไหนบ้าง แล้วก็มีแผนการเปิดร้านปีหน้าค่ะ มองว่าตัวเองเนี่ยขาดความรู้แล้วก็ความเข้าใจเชิงลึกเกี่ยวกับการทำการตลาด แล้วการทำการตลาดออนไลน์ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เรามองว่ามันเข้าตอบโจทย์กับแบรนด์เรา ก็เลยมาเข้าร่วมกับโครงการ SME GROW UP ค่ะ ก็อย่างแรกเลยค่ะสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการทำ consult ออนไลน์ครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเขียนคอนเทนต์แล้วก็การวางแผนคอนเทนต์ calendar มันทำให้เราเนี่ยวางแผนภาพรวมได้แล้วว่าเราจะออก product ใหม่ตอนไหนจะมีแผนการตลาดยังไงหรือจะออก pop up store ตอนไหนเราควรจะวางแผนคอนเทนต์อะไรในช่วงไหนบ้างเพื่อให้มันเกิดความ smooth ในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้ามากขึ้นซึ่งผลลัพธ์นี้ค่อนข้างจะประทับใจมากเหมือนกันเพราะว่า หลักๆเลยที่มิ้นเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นของเรื่องของ organic reach ของคอนเทนต์นะคะก็จะเพิ่มจากหลักร้อยเป็นหลักพันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงลูกค้าแล้วก็ให้เขาเนี่ยเข้าใจใน product ของเรามากยิ่งขึ้น ค่ะก็ด้วยความที่มิ้นเองก็เป็นคนที่แบบยังใหม่ในเรื่องของตลาดออนไลน์เนอะเราก็มองว่าหลายๆคนที่เคยทำออฟไลน์มาตลอดหรือว่าเพิ่งจะทำออนไลน์เนี่ยSME Grow Up เนี่ยเป็นโครงการที่ดีมากๆที่เราจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับช่องทางการตลาดออนไลน์แล้วก็ทำให้เรามีพื้นฐานแล้วก็เข้าใจในตัวลูกค้าแล้วก็ช่องทางมากยิ่งขึ้นค่ะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเข้าร่วมโครงการกันนะคะ ค่ะก็อยากจะขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะที่จัดโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่สร้างโครงการดีๆนี้ขึ้นมาค่ะแล้วก็อาจารย์ต่างๆที่ consult ให้กับเราด้วยค่ะ